นางฟ้าสิพายาว
คนอยู่เก่าผมรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่าผมก็อิ่มตัวของผมเหมือนผมที่เห็นมาแล้วทั้งที่ว่ามุเจ้าคักๆได้ล่ะผลงานกลายมาเป็นจุดอ่อนของวงแล้วก็ผู้นั้นผู้นี้เรามาเมื่อมานี่มาโอ้มาซอข่อยแล้วข่อย เอาจนข่อยบอกว่าข่อยจะโอ้ยอยากโยกออกจากทั้งชุดเลยพูดแล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิง เกิดอีหยังขึ้นกับนายห้างโจ จังได้เดือดถึงขนาดนี้พี่น้อง นัดให้มาซ้อมให้มาร่วมพ้นกันอยู่โดมกะบ่มาเสียวจังใดกะบ่บอกสำหรับประเด็นนี้นายห้างโจเราก็เว้าถึงศิลปินภายในองค์กรของเพิ่นคือทีมตลก และก็ ศิลปินภายในวงของเพิ่นเพิ่นแฟร์ๆกับทุกคนอยู่แล้ว แล้วนายห้างโจเพิ่นก็ได้เว้าต่ออีกว่าจุดอ่อนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือทีมตลก บอกให้ซ้อมก็บ่ซ้อม จุดอ่อนอยู่กับไผบอกให้ไปปรับปรุงก็คือเก่าอันนี้นายห้างเพิ่นเว้าก็ถือของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะขนาดนักฟุตบอลหรือนักกีฬาต่างๆเพิ่นก็ยังซ้อมของเพิ่นอยู่ซุมื้อเลย ก็อยากให้เบิ่งตัวอย่างน้องอุ๋งอิงเด้อพี่น้องเด้อนางซ้อมของนางอยู่ตลอดเวลา
ตลกดอยายเวอร์ก็ยังอยู่ครับคือเก่าอยู่ครับยายเวอร์ครับ
มาแล้ว
ปลุกลุกแล้วปีนี้ผมบอกเลยว่าบ่ได้หามบ่ได้พร้อมเด้แม้กระทั่งหมอลำเอาตรงๆแม้กระทั่งหมอลำผมก็ขึ้นสัญญาให้เลยตาต้า ปลายผมคืนสัญญาให้นะครับแล้วผู้ใดสะดวกแบบไหนก็คือมาเพราะว่าผมก็คิดอยู่ตลอดว่าบ่ต้องอึดอัด อยู่แบบไม่ต้องอึดอัดแฟร์ๆต่อกันพร้อม ไงปิดยานตัว แกบ่เล่นก็ตลกไงปิดยานเพิ่นก็มีเดี๋ยวนี้เหลือเดี๋ยวนี้ดาวันครับสิมาวันที่6ไงปิดยาน ยายเบอร์ ขาดไปกับไผเนกตองอูกับไปตะดูแล้วอันซุ่มสุดเก่านี่
ไอ้พวงไปละ
ยายพวงกับไปแล้ว ปุกลุกบอกครับไอายุทธครับเมื่อเช้านี่โมโหว่าปุกลุกมันคิดอีหยังอยู่ แต่ว่าฉันไปก็ได้เห็นว่าแปลกไหม
อ่ะ
สัญญูก็อยู่
อยากคือเรา
อันนี้เขาก็แบบสำบายใจได้บ่ให้เปิดใจกันนี่เอาฉันคิดว่าดีก็อยู่ต่อตัวงานเงินก็อยู่นี่ไหมเห็นใจในความมันก็อยู่นี่ ครับสันคนใจบ่อยู่เขาไปหาเงินบ่ได้ครับเราเปิดโอกาสให้คนใหม่ถ้าคนเก่าไม่ได้ไปคนใหม่ก็ไม่ได้มา แล้วก็คนอยู่เก่าผมรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่าผมก็อิ่มตัวของผมเหมือนผมที่เห็นมาแล้วทั้งที่ว่ามุเจ้าคักๆได้ล่ะผลงานกลายมาเป็นจุดอ่อนของวงแล้วก็ผู้นั้นผู้นี้เรามาเมื่อมานี่มาโอ้มาซอข่อยแล้วข่อย
ก็สามารถกินเฮ็ดเป็นผัดหมี่ได้ตัวนี้
ไม่ได้ห้ามครับไม่ได้ห้าม ถ้ามีใจก็อยู่ต่อครับสู่น้ำกันต่ออยู่ต่อกับสร้างงานก็ได้เงินสร้างงานสร้างเงินผลิตผลงานน้ำกันสำนั้นตัว งานก็รออยู่หัวหน้าไม่หัวหน้าเฮ็ดเมื่อยบักคักหัวหน้าอดหลับอดนอนจากงานยังเป็นยังแลนทึ่งทีวีแลนทึ่ง กลับไปกลับมามือหนึงจากนอนจากชั่วโมงจังซี่ แต่ลูกทีมสู้น้ำกัน ก็ขอแต่คนที่มีใจที่จะสู้กันจริงๆที่แบบสู้ต่อกันภายในปีนี้ว่ามันสำเร็จมาแล้วถามว่าหัวหน้าไม่อยากเสียใครไปสักคนหรอกเพราะว่า คือสู้มานำกันแต่ว่าสู้มานำกันแล้วนี่แต่ว่างานบ่เกิดจังซี่ เป็นจุดอ่อนของวงหัวหน้าให้ปรับปรุงก็บ่ จักปรับปรุงแบบใดกัน จักเอียงกัน ผมสำคัญความเอาใจใส่เวลาบอกสอบมากก็บ่เป็นเวลา มันก็ยากเด้ เอาจนข่อยบอกว่าข่อยจะโอ้ยอยากยกออกจากทั้งชุดเลยพูดแล้ว เป็นเว้ายากกัน บางครั้งคือมันเป็นความการเอาใจใส่ไหมเพราะว่ามันเป็นการเอาใจใส่ครับ เป็นการเอาใจใส่มากกว่า